สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายเดือนแล้วนะครับ ปีใหม่ช่างรวดเร็ว นี้อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นห่วงเด็กๆลูกๆทุกคนก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิต ในเรื่องของโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือโอไมครอนหรือสายพันธุ์เดิมก็แล้วแต่นะครับ ท่านผู้ปกครองที่รักทุกคนครับ วันนี้ที่ผมทำคลิปเพื่อจะแจ้งท่านผู้ปกครองเพื่อรับทราบนี้ก็เป็นการวางแผน เพราะเป็นเรื่องที่โรงเรียนจะต้องวางแผนให้กับผู้ปกครองเพื่อว่าที่จะได้ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั้น ยังเป็นวันหยุดนะครับที่เป็นการหยุดเรียนตามคำสั่งสบคจังหวัดกาญจนบุรีโดยท่านผู้ว่าได้สั่งการมา ส่วนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั้นนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ ซึ่งตามกำหนดเดิมนะเราจะต้องเปิดภาคเรียน เปิดเรียนตามปกติแบบออนไซต์นะครับ วันนี้ก็เลยจะทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่า วันจันทร์นั้นตามกำหนดนั้นเราจะต้องมาส่งงานแล้วก็มารับงาน แต่วันอังคารนั้นเป็นวันที่หนึ่งที่จะต้องเปิดภาคเรียน เป็นการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับ เพราะนั้นก็คงจะต้องไม่ต้องให้เสียเวลาที่จะมาในวันจันทร์ กรณีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีคำสั่งให้เปิดเรียนแบบออนไลน์ต่อนะครับ หมายความว่าถ้าท่านผู้ว่าอนุญาตให้เปิดเรียนได้ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในวันอังคาร นักเรียนก็จะมาเรียนตามปกติ กิจกรรมการส่งงานในวันจันทร์ ก็ให้งดไป เพราะวันอังคารเด็กมาอยู่แล้วก็ให้เด็กนำใบงานทั้งหมดที่ได้รับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ให้นำติดตัวมา ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ แล้วก็นักเรียนลูกๆทุกคน วันจันทร์นั้นไม่ต้องมาให้นักเรียนทุกคนกับท่านผู้ปกครองไปไหว้บรรพบุรุษนะครับ แล้วก็วันอังคารเปิดเรียนตามปกติ ให้นำใบงานที่ได้รับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ติดตัวมาด้วยแล้วก็ส่งคุณครูในวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เพิ่มเติม กรณีมีคำสั่งสบคจังหวัด ให้ปิดเรียน แล้วก็ให้เรียนแบบ ออนไลน์ต่อในเดือนกุมภาพันธ์นั้นโรงเรียนจะแจ้งให้ท่านทราบ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ถ้ามีคำสั่งมาจะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบต่อไป และท้ายที่สุดนี้เมื่อสักครู่ผมเก็บข้อมูลจากรพสตทั้งสองแห่งทั้งบ้านเขาผู้รางและ บ้านเขาตอ พบมีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีคลัสเตอร์จากหมู่สาม ค่อนข้างเยอะนะครับ เกินครึ่งร้อย เกินครึ่งร้อย ซึ่งเป็นในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับพวกเราแต่บังเอิญกลุ่มที่ติดนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัยเด็กแล้วก็ท่านผู้ปกครองปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ปกครองให้ดูแลตัวเองดูแลบุตรหลานของท่านให้ห่างไกลจากเชื้อโควิดและขอให้ทุกท่านได้ปลอดภัยขอบคุณครับ